สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุขคนสมองสุบอน
สบายดีพี่น้อง เห็นหน่อไม้ใหญ่พี่น้อง
มาหาหน่อไม้พี่น้องเลย เจ้าของน้องเดือนเพิ่นเห็นหน่อไม้ในไสบุ อยู่เทิงโพซะ
หาหน่อไม้ยามนี่ต้องได้ขึ้นพี่น้องเอ้ย
แม่น
มันคือยามมันนะหาในเหงามันเนาะ
แม่น
ยามนี้มันอึด
มาหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ยจะสิได้หรือบ่เนาะหากะมา ยังบ่ทันได้อีกเนาะ มากับน้องเดือนน้องเดือนสบายดีปะลูกงามๆลูกล่ะ
หมาได้
อืมมันติดเสือได้ลูก
แต่ว่าบนอาจารย์หรือเปล่า
จักแล้วเอาสบายดีปะลูกงามๆก่อนเร็วๆ
แต่ไปที่ปลาลุงหวานจะทางน้องได้ไหนแล้วก็
เอา
ขอบคุณหลังนะ
อืมเป็นไอ อันเดียวนะเฮ้ย
เอออันเดียวแต่โปรด
อันเดียวค่ะ
มาถอย
นี่พี่น้องอันเดียว
เอออันเดียวนั่นแหละ
ลงมากกว่าจีสอน
สบายดีอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ยมาตอนนี้ก็ฮอดก้อที่สองแล้วเนาะ นอนบ่เฮ้ย แม่น้องเดือนเห็นหน่อไม้พี่น้องอุ้ย ไปได้หน่อยามนี่มันก็ โคตรโชคดีเลยแหล้วพี่น้องเอ้ย ป้าดที่โตบ่แม่นหน่อเดียวนะพ่อแกงบ่เฮ้ย
เห็น
กล้องนี่บ่เห็นดอกพี่น้องเอ้ยมันผัวมันมืดเนาะแต่ว่าสายตาเฮานี่เห็นอยู่ได้เฮ็ดลูก น้องดาก็คั่วใส่ไม้พี่น้องคั่วใส่น้ำ หลังจากที่ ได้กินหมูกระทะ <laughs> ตื่นเช้ามาก็หาหน่อไม้แกงคือเก่าพี่น้องเอ้ย
มา
บ่แล้วบ่เลิกกับหน่อหมอกหน่อไม้เนาะ คันสิไปซื้อกินตลอดมันก็บ่ได้พี่น้องต้องหากินนำพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องอีกตัวหนึ่งเนาะ
โอ้ย
สิเปลี่ยนเฮ้ย
หน้าเจ้าคืออันนั้นฮะ
เด้มือ
โอ้ยแม่น้องเดือนเลือดออกแล้วพี่น้อง
มันเกาะน้ำเลย
อืม มาก็สิเข้าไปทับมะ
ให้เจ้าเขาไปซับ เปลี่ยนให้พอน้องเดือนเขาไปซับพี่น้อง ถ้ารุ่นบางต้นเอาออกมาเนาะว่าสิย่อยสิใหญ่สำได้นะเฮ้ย
ไปทับบอลนี่เลยได้
เออ
ถ่ายรถมันจะออก
เบิ่งเบิ่งเปิดแฟลชเบิ่งดู
เห็นบ่นี่
เห็นบ่พี่น้องขาวๆหั่นแหละ
นี่นี่นี่พี่น้องนี่
ตาดีบ่ค่อยนี่
ดีดี
มามา
โอ้ย ตัวน้อยเฮาก็มาพี่น้องเอ้ย
มา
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 ตัวน้อยก็มา
มามา
หาไม้
ไม่
หน่อไม้
ไม่
หา
ไม่
หา
มา
หนอ
นา
ไม่
ไม่
ไม่ หาไม่ ไปบ่อย
พี่น้อง
ว้าโธ่
จังซี่โลดนี่นะ
ว้าโธ่
เอ้า
ครั้งแรกพี่น้องหาหน่อไม้ยามนี้ได้หน่อ
หน่อใหญ่ใหญ่เกิน
แสดงว่าคนเฮ็ดนี่ตาดีได้เติบจะคิดว่าข่อยเช็ดหน่อไม้ใหญ่อยู่เฮ้ย
บ่หน่อเห็นหน่อเห็นแหนงเห็นอันนี้
คือขอยหมุนเข้าไปอันใดส่องเข้าไปว่าเอ้าจะขึ้นหน่อไม้อยู่ เบิ่งเปิดหัวแม่นแล้วนี่ว่ะ พูดแนงมันอยู่เทิงเบิดเบิดแล้วนะฮันน่ะ
อัน
ก้อนนี่นะมาย่ำได้ก็ได้เลยก้อน
นี่ ในมองแค่นี้จะอันนี้นะมันเหลือง
เบิ่งก็สิเข้าไปเบิ่ง
เหลืองนะจะเบิ่ง แม่นอยู่
มาก็สิเข้าเบิ่ง
อะ
ให้ข้อยเข้าไปสำรวจบ่
มาเข้าไปแต่โต๊ะแหละกล้องบ่เห็นดอก ให้แม่น้องเดือนเข้าไปสำรวจอีกพี่น้อง ในวางตัวนั้นเลยเฮ้ย แม่นอยู่จ้ะวะ ขอแม่น ฮะ แล้วจะว่าหือเบิ่งเขาสิปอนเจียมของนั่นยันจะบ่เห็น เบิ่ง
ก้อนนี่นะมันมาเกิดหน่อได้ถ้ามาย่ำได้ก็
อืม
ถ้าได้หน่อนะมันได้ก้อนนี้
ฮะ ใช้แบบอันอ้างให้ปลาลุงเบิ่งด้วยร้อยปอกเราได้ลูก อืม
กี่ไรแท้นั่นน่ะไม่ใหญ่นี่ลูก
น้องเดือนจับหน่อไม้ใหญ่ด้วยลูก จับหน่อไม้ใหญ่ด้วยจับสองมือลูกลูก
ถ่ายเด้อ
จับสองมือ
เดือน
มาหอดกอที่สามเลยพี่น้องเอ้ย แม่น้องเดือนก็ซับเอาหยังเนาะบัดนี้ไปเบิ่งดู
น่า น่า
แม่น้องเดือนซับเอาหยังเนาะบัดนี้ หน่อไม้เว้ย โอ้ เบิ่ง
หน่อไม
ข่อย้
นี่
เฮ้ย อันเห็ดอีกเรื่องเมื่อกี้นี่สิ ถ่ายภาพเอานี่ เออ
มามา
เออโอเคโอเค
เก๊เก๊
เคเค
นี่ได้เลยพี่น้อง
ได้เลยพี่น้องบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
สังเกตเสียมค่ะ
ทิมทิมขึ้นมาโลด เสียมแม่น้องเดือนพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ไปสิอุปถัมภ์ค้ำสู้เสียม <laughs> ซับหน่อไม้ <laughs> ก็ว่ากันไปเนาะพี่น้อง <laughs> ตายตายตายเนี่ย
ตลกแค่ห้าได้พี่น้อง
อืม คันเนี้ยเนี่ยมันสิกลุ่มปีอยู่บ่เสียมแม่น้องเดือนนี่พี่น้องเอ้ย
ว่า
แต่กะแต่กะหน่อไม้ใหญ่ขาดยอดยอดอยู่ได้พี่น้องเอ้ยนี่ หน่อไม้ใหญ่ขาดยอดอยู่
บ่แม่นว่าฮักอะฮักเลิกนี่ได้พี่น้องฮักจะโดนนี่แหละ
เออ น้องเดือนเอ้าหลักจกเอาโทรศัพท์พ่อไปเฮิงไปได้อะนะ ฮะ มันก็สิไปบ่ทันพ่อกับแม่แล้วคันเนี้ยนี่ ก็สิปะอยู่ในนี่แล้วคันเนี้ยนี่ผู้
ฮักแต่กบเนาะ
ก็สิหาไปแกงอยู่อยู่ไสก็เฮ้ย
แล้วลงผิดหนาพี่น้อง
แต่ก็ติดตามรับชมพี่น้องมื้อนี้แม่น้องเดือนสิไปแกงอยู่เฮือน อิหยังก็จะเอิ้นนะ หน้าโบบ่
อืม
แม่น้องเดือนสิหาไปสู่เพิ่นแกงเนาะเพราะว่า
คอยว่าว่าล่อรถมาขีบหนา ว่ามันคือเสเลย
<laughs> เสลยโลดแต่ว่าไปรุ่นเบิ่งตอนกินอีกตอนเฮ็ดอีกว่าสิมีไผแหน่กินนำหรือว่า คนสิมาเบิ่งมาแย่งนำกันเนาะก็ง่ายๆคือแบบ หาไปสู่เพิ่นกินนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
เอาลูกหลานเดิน เอากระตามา
เพราะว่าเฮือนเพิ่นก็มีคนเจ็บคนโซ่เพิ่นก็ บ่เฒ่าแล้วก็หาบ่ทันเนาะ
พอเท้าก็ไม่เท้าสองคน
แม่นอีต้นเพิ่น
ผัดเบิ่งแต่ลูกเนาะมันมีเวลาไปหา
แม่น บ่มีเวลาหาอยู่หากิน
แม่น
เพราะว่าเป็ดไก่กับพี่น้องเอ้ยคือว่าหั่นแหละ
ขาแล้วก็เจ็บ
สิเอามาแต่ไสกระดอกกระเดี่ยเนาะ
พอเท้าไม่เท้าเพิ่นก็ไปทำบ้าน
แม่นอีกอย่างหนึ่งเพิ่นก็สองคนว่าซั่นซะสองคน นะผู้เฒ่าพี่น้องเอ้ยก็บ่เฒ่าปานใดแต่ก็เพิ่นก็ยากว่าซั่นซะ
แล้วก็พี่น้องเอ้ย ว่าเพิ่นน่ะไม่ก็คือว่าพอเท้าน่ะมาก
อืม อืมผู้เฒ่าละมากกว่า
มักกิน
อืม
มักสุดๆ
คือหน่อไม้บ่ อาหารบ้านเฮาเนาะพี่น้อง ปกติก็มีหยังก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังก็ซอยกันอยู่แล้วเนาะครอบครัวเฮากับพ่อเฒ่าเพิ่น หาอยู่หากินบางเทื่อได้หยังก็ไปส่งให้เพิ่นกินอยู่แล้วเนาะอันนี้ก็เลยเป็นเวียกเป็นงานก็เลยไปหาซอยเนาะ หาอยู่หากินซอยเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เสียมาน่ะใช้ประโยชน์หลายทางพี่น้องท่านนี่ก็เกาะเอา
แม่นเป็นไม้คอได้เนาะ
เกาะ
หือหน่อไม้อีกบ่นะเฮ้ยบ่เทิงบ่เทิงแล้วค่อยสิปีนให้ แม่น้องเดือนเห็นหน่อไม้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย ข้อยว่าหน่อเดือนนี่ก็คันแม่นแต่เฮือนเฮาก็พอแกงพี่น้องแต่ว่าไปหั่นมันหลายคนเนาะ
นี่นั่นก็มี
ผู้มาเบิ่งผู้มาหยังก็แกงซุ่มแซวกันพร้อมพี่น้อง ก็แซ่บไปอีกแบบหนึ่ง
ไม่ใช่เสียมคนนี้ก็มีเด้อ
แม่น
เก็บเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวจัดการให้
ให้พอต้องเลื่อนขึ้นบัดนี้พี่น้อง
ไม่โค
ฮะ ไม่แท่งดัก ไปหาเมื่อนะ ไปหาเมื่อนะไม่ต้องเลื่อนขึ้น เอฟ ซี คอมเมนต์ว่าไม่เสียบตูดไม่ต้องเดือนแล้ว มาหาเมื่อนี้ครับบ่ขึ้นพี่น้องเอ้ย ให้พอต้องเดือนขึ้น
ใช้เอ้ยมามา
อ้าว
ให้ก็เอาบ่เดิน
จะเฮ็ดจั่งใดได้ เฮ็ดจั่งใดได้
มันขึ้นยากนะ มือบ่ มันอ่อนได้หน่อไม้
น้องเดือน อ่ะ มีอีกเยอะ
เดี๋ยวก่อนแม่เว้ย
ถ้าขึ้น
นี่ ผมลืมแล้วในนี่เขาไปเพิ่ม
ลงลงมันอันขึ้นยาก
ยากเลยแม่
แบบนี้ก็ปันไดเลย หน่อไม้